สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับวิธีการในการเพิ่มพิกัดนะครับ สำหรับ user ที่เป็น ใช้งานแบบ ฟ้าฝน plus นะครับฟ้าฝน plus สามารถที่จะเพิ่มพิกัดได้นะครับก็คือเข้าไปที่ปุ่มบวกด้านบนนะครับที่ข้างคำว่ากรุงเทพมหานครตามหน้าจอนี้นะครับมีปุ่มบวกกดปุ่มบวกเข้าไป นะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับตามที่ได้อธิบายในคลิปที่แล้วนะครับวิธีการเพิ่มสถานที่ที่เป็นแบบอำเภอ นะครับก็คือในส่วนด้านบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นรายการนะครับโควต้านะครับว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่ม หรือแก้ไข นะครับสถานที่ได้อีกกี่ครั้งนะครับ โดยถ้าเป็นฟ้าฝน plus เนี่ยนะครับก็จะมีโควต้าในการแก้ไขพิกัดได้ นะครับวันละ2พิกัดนะครับ ในที่นี้เนี่ยนะครับได้มีการแก้ไขในวันนี้แล้วนะครับไป1ครั้งเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเหลือโควต้าอยู่1ครั้งตามที่แสดงในหน้าจอนี้ นะครับทีนี้เรามาดูนะครับก็คือพิกัดตำแหน่งนะครับรายการอยู่ด้านล่างนี้ นะครับจะเห็นได้ว่าในที่นี้เนี่ย นะครับ ใน user นี้เนี่ยครับมีการเลือกพิกัดเอาไว้แล้วนะครับ2รายการ นะครับถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขนะครับตามโควต้าที่เรามี1รายการนะครับต้องการแก้เลือกพิกัดใหม่ นะครับตอนนี้มีเต็มอยู่2รายการอย่างนี้นะครับ เราต้องทำการลบนะครับ พิกัดที่เราจะไม่ต้องการที่จะใช้แล้วนะครับยกตัวอย่างถ้าจะเลือก ลบที่ทำงานนะครับก็สไลด์จากขวามาซ้ายนะครับสไลด์มา จะมี ปุ่มให้กดลบนะครับ ก็กดปุ่มลบปุ๊บนะครับให้ยืนยัน นะครับ ถ้าเราดูโควต้าด้านบนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะแก้ไขพิกัดได้อีกหนึ่งครั้งนะครับในวันนี้ นะครับแล้วก็กดปุ่มบวกนะครับตรงนี้นะครับ กดปุ่มบวกเข้ามานะครับ ลูกศรนี้นะครับ ที่เป็น รูปเป้าวงกลมนะครับสีขาวนี้นะครับ ก็จะแสดงนะครับตำแหน่งพิกัดปัจจุบันของเรานะครับ นะซึ่ง ถ้าดูปุ่มทางขวาเนี่ยนะครับก็คือที่เป็นรูปเป้าเนี่ยก็จะซูมนะครับตำแหน่งปัจจุบันของเรา นะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะนะครับ เลือกตำแหน่งที่ เราต้องการที่จะเพิ่มได้นะครับ นะทีนี้วิธีการที่เราจะ เพิ่มพิกัดนะครับ ก็จะสามารถที่จะทำได้2วิธีนะครับ2วิธี นะครับวิธีที่1ก็คือเราก็ซูมไปในพื้นที่ที่ เราต้องการเลยนะครับ เช่นสมมุติว่าในบริเวณนี้นะครับที่เราต้องการนะครับสมมุติว่าพิกัด อยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ซูมเข้าไปนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเราเห็นได้ว่า background เนี่ยนะครับเป็นลักษณะเป็นแผนที่ นะครับถ้าเราต้องการที่จะ background เนี่ยเป็นดาวเทียมเนี่ยเป็นรูปดาวเทียมเนี่ย เราก็ดูทางด้านขวานะครับปุ่มที่2ที่เป็น เหมือนกับเป็นกระดาษซ้อนกันหลายๆชั้นเนี่ยครับ3ชั้นเนี่ยนะฮะกดปุ่มนั้นเลยนะครับกดปุ๊บเนี่ย นะครับก็จะซูม ก็จะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยน จาก background พื้นหลังเนี่ยที่เป็นแผนที่นะครับเป็นข้อมูลดาวเทียม นะครับก็ตัวนี้จะทำให้ง่ายขึ้นนะครับในการที่จะดูว่าสถานที่นั้นเนี่ย ใช่สถานที่เราต้องการจริงๆหรือไม่ นะครับ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าซูมเข้ามานะครับนะซูมเข้ามาปุ๊บสมมุติว่าต้องการพิกัดตรงนี้ นะครับเลือกพิกัดตรงนี้เราก็กดปุ่มบวกครับ กดปุ่มบวกด้านล่างนะครับกดปุ๊บเนี่ย นะครับจะเป็นลูกโป่งนะครับแล้วก็จะบอกพิกัดมาด้วยนะครับอันนี้นี่บอกพิกัดในระบบ UTM นะครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น โซนนะครับ 47p ตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นค่า x นะครับแล้วก็ตัวที่3จะเป็นค่า y นะครับถ้าเราต้องการที่จะดูเป็น latitude longitude ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับเราเห็นได้ว่าทางขวาบนเนี่ยปุ่มที่3นะครับไล่จากบนลงล่างลงมาเนี่ยจะมีปุ่มที่เรียกว่า x y นะครับ x, y ถ้าเรากดอีกทีเนี่ย ระบบจะแสดงนะครับพิกัดที่ลูกโป่งเนี่ยแสดงเป็น latitude longitude นะครับถ้าเรากดอีกทีเขาก็จะปิดไป นะครับถ้ากดอีกทีก็จะกลับมาใหม่ นะครับตรงนี้ นะครับสมมติว่าตรงนี้ใช่พิกัดที่เราต้องการแล้วนะครับเป็นรูปลูกโป่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ กด นะครับกดปุ่ม save นะครับกดปุ่ม save นะครับด้านขวานะครับปุ่มที่4ด้านล่างสุดเนี่ยนะครับกดปุ่ม save ปุ๊บ เขาจะขึ้นมานะครับระบบจะขึ้นมาให้ตั้งชื่อพิกัดนะครับเราก็ตั้งชื่อแล้วก็กดเพิ่มพิกัดได้เลย นะครับเพิ่มพิกัดได้เลยแต่ตรงนี้เนี่ย ผมจะยังไม่เพิ่มนะครับ อันนี้เป็นวิธีการที่1นะครับในการที่จะเลือกพิกัดที่เราต้องการนะครับวิธีการที่2นะครับ ถ้าสำหรับท่านที่ รู้พิกัดนะครับที่ต้องการอย่างชัดเจนนะครับว่าพิกัดใดนะครับ เราสามารถที่จะค้นหาพิกัดไปที่พิกัดนั้นได้อย่าง ถูกต้องนะครับก็คือด้านขวาบนสุดเลยนะครับจะมีคำว่าค้นหาพิกัดกดปุ๊บเนี่ย จะมี pop-up อันนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยจะเห็นได้ว่าบอกว่าเป็นพิกัดนะครับให้ใส่ latitude longitude นะครับในช่องด้านบน หรือนะครับถ้าทราบพิกัดเป็นระบบ UTM นะครับก็ใช้ในส่วนข้างล่างนี้นะครับก็คือเลือกว่า โซนไหนนะครับแล้วก็ค่า x มีค่าเท่าไหร่ค่า y มีค่าเท่าไหร่ นะครับ เลือกระบบใดระบบหนึ่งนะครับ latitude longitude ข้างบนหรือ UTM ข้างล่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นะครับ ถ้าผมใช้ latitude longitude นะครับ ก็คีย์เข้าไป เช่น 13 นะครับจุด80 36นะฮะ อันนี้ลองคีย์เข้าไปนะครับ แล้วก็ longitude 100.5416 อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดค้นหาเลยครับ กดค้นหาปุ๊บ นะครับ จะไปปักอยู่ณพิกัดนั้นเลย นะครับ หมุดจะไปปักอยู่ที่ณพิกัดนั้นเลย นะฮะ ตามที่เราเห็นนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะกดปุ่มบวกเนี่ยนะฮะ กดปุ่มบวกปุ๊บนะครับ แล้วก็กดปุ่ม save นะครับ save ได้เลย นะครับนะนี่จะลองซูมเอาลงมานะครับซูมเอานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจริงๆ คือพิกัดนี้คือเป็นสถานีรถไฟ บางซื่อนะครับ นะฮะ นะครับเรากดปุ่ม save ปุ๊บเนี่ยนะครับ ตั้งชื่อเลยนะครับ เช่นสถานีบางซื่อนะครับ สถานีบางซื่อ นะครับ เสร็จปุ๊บตั้งชื่อเสร็จปุ๊บก็กดเพิ่มพิกัด นะครับ นะฮะ เราจะเห็นได้ว่า สถานีบางซื่อก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ อยู่ในรายการพิกัดตำแหน่งที่เลือกไว้ นะครับ แล้วก็จะมีตัวแดงๆเนี่ยที่บอกว่ากำลังประมวลผลนะครับ ใช้เวลา 5-15 นาทีนะครับ เนื่องจากว่า แพลตฟอร์มฟ้าฝนเนี่ยเราเป็นการ ให้ข้อมูลนะครับ พยากรณ์อากาศแล้วก็สภาพอากาศเนี่ย เป็นรายพิกัดหรือว่ารายแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเนี่ยจะต้องทำการคำนวณนะครับ ประมวลผล สำหรับ พิกัดหรือว่าแปลงที่ user เนี่ยผู้ใช้เนี่ยได้ทำการเพิ่มนะครับ ก็คือเป็นการประมวลผลเฉพาะสำหรับพิกัดนั้นๆเลย นะครับ ก็จะใช้เวลาประมวลผลเนี่ยประมาณ 5-15 นาที นะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่ต้องรอนะครับ ก็คือ รอเฉพาะครั้งแรกนะครับที่มีการเปลี่ยนพิกัดใหม่นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ข้อมูลตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นหน้าแรกเนี่ยข้อมูลหน้าแรกเนี่ยที่เป็นสรุปนะครับพยากรณ์ นะครับ อันนั้นเนี่ยต้องรอ 5-15 นาที แต่ถ้าเป็นหน้าดาวเทียมเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ เช่น ถ้าผมกดปุ่มที่ 2 ดาวเทียมปุ๊บเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่า ในรายการแผนที่ของเราเนี่ยนะครับ จะมีสถานีบางซื่อเนี่ยมาปรากฏอยู่แล้วนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ 5-15 นาที นะครับนี่ฮะ สามารถดูได้ตัวแปรต่างๆนะครับ ดูได้ทันทีเลยนะครับ นะฮะไม่ต้องรอ นะครับ ในส่วนของหน้าหลักนะครับ หน้าหลักเนี่ย นะครับ ถ้าเรากลับไปดูเนี่ยจะพบว่า สถานีบางซื่อเนี่ยยังไม่อยู่ในรายการที่เราสามารถที่จะดูได้นะครับเนี่ยถ้าผมเลื่อนดูนะครับ อันนี้อำเภอปัจจุบันนะครับแล้วก็พิกัดที่1นะครับจะเห็นได้ว่าพิกัดที่2ก็คือสถานีบางซื่อเนี่ยยังไม่ปรากฏตรงนี้นะครับ ตามที่ได้เรียนว่าใช้เวลาประมาณ 5-15 นาทีในการประมวลผล นะครับก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นแปลงนะครับที่เพิ่มไว้แล้วก็เป็นรายการของอำเภอต่างๆที่เพิ่มไว้ นะครับ ในส่วนของการ เพิ่มแปลงนะครับสำหรับผู้ใช้งานฟ้าฝนฟาร์มนะครับก็จะมา ขออนุญาตแนะนำนะครับใน คลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ